ສຸດຍອດ สุดยอด พี่น้อง สุดยอด ลืมบ้านลืมช่องเລີย เดี๋ยวมาเห็นแบบนี้
ເປັນຫຍັງຄືວ່າລືມບ້ານລືມຊ່ອງ?
ອ້າວ ມັນເຢັນເດ້ເນາະ.
ຄືຊິລືມ ຫັນໜ້າມາດູ ເອົາວ່າ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດຕອນນີ້?
ຮູ້ສຶກວ່າຢູ່ນອກໂລກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຄີຍພໍ້ ບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ຖ້າເຂົາບອກເຈົ້າວ່າບ້ານນອກ ເຈົ້າວ່າຮັບໄດ້ຢູ່ຕິ?
ຮັບໄດ້
ເນາະ. ເປັນຫຍັງຄືວ່າຮັບໄດ້?
ເອົ້າ ໜຸ່ມລາວເຄີຍເຂົ້າເມືອງຢູ່ເນາະ.
ຮະ ຄັ້ງແລກບໍ່ເຂົ້າກຸງເທບນີ້?
ຄັ້ງແລກທີ່ມາຍ່າງແບບນີ້ ມັນກໍເປັນຄັ້ງແລກນີ້ນະ.
ຄັ້ງແລກຂອງເຈົ້າເລີຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ເຄີຍມາຍ່າງ ຄືຄ້າຍໆຢູໂຣບແບບນີ້ບໍ່ເຄີຍມາເລີຍ?
ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ເຄີຍ.
ເອົາ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ບ່າວແນວກຳລັງພາໜຸ່ມລາວເນາະ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຂົ້າເມືອງທຸກຄົນເລີຍ. ຕໍ່ຈາກ EP ທີ່ແລ້ວແຫຼະ ບ່າວແນວຈະພາເພິ່ນໄປເຂົ້າຫ້າງເນາະ ເປັນຫ້າງ ຊື່ວ່າເປັນຫ້າງທີ່ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນນະທຸກຄົນ ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນຫ້າງທີ່ມັນໃຫຍ່ນະ ແຕ່ມື້ນີ້ຈະພາເພິ່ນມາຂຶ້ນ ແລະກະພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງສວນ ເປັນສວນທີ່ວ່າໃຫຍ່ທີ່ສຸດຂອງເມືອງລາວ ຂອງເມືອງໄທໃນຕອນນີ້ນະທຸກຄົນ. ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ບ່າວແນວເອີ່ຍຜິດໄປ. ດຽວບ່າວແນວພາໄປເບິ່ງນະ ເປັນຫ້າງດຸສິດເຊັນທຣັນປາກນັ້ນເອງທຸກຄົນ ຖືວ່າເປັນຫ້າງທີ່ມີຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການຫຼາຍ. ບອກວ່າ ໃກ້ແລ້ວໃດ ໃກ້ແລ້ວໃດ ໃກ້ຈະຮອດແລ້ວໃດ ຫ້າງທີ່ຂ້ອຍຈະພາເຈົ້າໄປອະ.
ໃກ້ແລ້ວບໍ່?
ເຂົາເອີ້ນວ່າເປັນຫ້າງດຸສິດເຊັນທຣັນປາກນະ ບອກວ່າ.
ແມ່ນເອີ້ນພາສາລາວເດ້ ບ້ານເຮົາເດ້.
ແມ່ນພາສາລາວກະ ຫ້າງດຸສິດເຊັນທຣັນປາກ. ໂອ້
ເປັນຕຶກສູງກວ່າບ້ານກວ່າເມືອງບໍ່?
ບໍ່ ມັນບໍ່ແມ່ນຕຶກສູງທີ່ສຸດ ຕຶກທີ່ສູງຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນພາເຈົ້າໄປ ແຕ່ມື້ນີ້ຂ້ອຍຈະພາເຈົ້າຂຶ້ນຊື່ໆ. ເຈົ້າວ່າບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນທີ່ຕຶກທີ່ມັນແບບມີຄວາມສູງ. ມາ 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 ມາ. ອັນນີ້ກໍເປັນໂຊນຂ້າງໜ້ານະທຸກຄົນນະ. ອັນນີ້ເປັນໂຊນຂ້າງໜ້າຄັບຜົມ ກະເພິ່ນກໍຈະຕົບແຕ່ງຄວາມສວຍງາມນະ ກໍຈະມີດອກໄມ້ ມີຕົ້ນໄມ້ ທີ່ບອກໄດ້ເລີຍວ່າມີຄວາມທີ່ແບບມີຄວາມສວຍງາມນະ. ແລະບ່າວແນວເບິ່ງລອບໆ ເຈົ້າແປກໃຈບໍ່ວ່າ ເຈົ້າເຫັນບໍ່ຖະໜົນເພິ່ນນີ້ຄືສະອາດແທ້? ເຈົ້າເບິ່ງ ມີຂະຫຍະບໍ່?
ມັນມີຄົນບົວລະບັດໄດ້ບໍ່ແນວ?
ເຈົ້າເຫັນຂະຫຍະບໍ່?
ບໍ່ເຫັນໄດ໋.
ຂ້ອຍຕັ້ງຍ່າງມາ ຂ້ອຍຄືບໍ່ເຫັນຂະຫຍະສັກອັນ.
ບໍ່ໄດ້ ມັນມີຄົນທຳຄວາມສະອາດຖະໜົນແມ່ນບໍ່?
ເອີ
ທີ່ວ່າເຂົາຮຽກຫຍັງເກາະ ພວກຫຍັງເກາະ?
ເຂົາຮຽກວ່າລັດ ໄອ້
ລັດບໍ່? ຄືຫຍັງ?
ແມ່ນ ຄົນຂອງລັດນັ້ນແຫຼະ ເຂົາຮຽກວ່າ
ເອີ
ໄອ້
ລັດຈ້າງມາແບບນີ້ ລົດ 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 ໄດ້ ໄດ້.
จังไรวะฮะ เย้ มามามาขามามา นี่นะทุกคนอันนี้ก็
เอ้าเรียกครับเอ้า กัดแขวใช่มัน ฮ้อนกับฮ้อนเนาะ
เพ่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  อันนั้นบ่อนจอดรถด้วยนะ
จอดรถ
เป็น VIP เนี่ยอ๋อบ่เคยเห็นมันบ่ บ่เคยหู้มันบ่บ่
อันนี้บ่ว่าแนว
นี่แหละห้างที่คอยจะพาเจ้าขึ้นไปนี่ บอกเลยเลยว่าคนนี่หลายแฮง
ยอดเลยบ่แนว
โอ้โหเจ้าเบิ่งคนเลย
อ๋อ
มามาย่างเขามา
โอ้
เจ้าเบิ่ง เขาเจ้ามายังกัน โอ้อากาศ
เย็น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 
เย็นพอป่าวะ อ๋อรถไฟฟ้าด้วยวะ
ยอดสุดยอดพี่น้องสุดยอด ลืมบ้านลืมช่องเลยเหรอมาเห็นแบบนี้
นี่เลย ยังคือว่าลืมบ้านลืมซอง
อ้าวมันเย็นเด้เนาะ
คือที่ลืมบ้านตัวเองก็ขึ้นไปบ่ไป เอามาเป็นยังไง
เจอ
รู้สึกยังไง
ยอดเลย
พี่มาพี่มาพี่มาไหว้เขาไป
คืออยู่
ซื้อไปซื้อรถบ่
อยากคือแบบยังอยู่แบบคนละโลกเนี่ยในโลกนี้
อยู่คนละโลกเลยบ่
แม่
ปอจะเบิ่งนี่ล่ะ โอ้
คนละโลกเลย
เจ้าให้จิตตกใจกว่านี้เดี๋ยวจะค่อยพาเจ้าขึ้นไป อย่าสั้นเลย
บ่สั้นไหน
เจ้าสิ้นเลยดิสิ้นเลยเนาะ รู้สึกดีขึ้นเลยเนาะ
นี่นะ
แม่นขึ้นไม่ได้เลื่อนมือนะมือนะคือจะวายาน
บ่มือนั้นนะมันไวกว่านี้เลยบ่เนี่ย
มันไว
แม่นไวอีหลีนะ
เจ้าเบิ่งเร็ววะโอ้ เป็นยังไง ฮะ
หรูหรามากเลย
รู้สึกยังไงบอกความรู้สึกเนี่ย
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
บอกความรู้สึกให้พี่น้องเขาฟังหน่อย
บอกความรู้สึกว่าถ้าไผโศกเศร้าเหงาใจถ้ามาเที่ยวนี่ก็ลืมได้เลยว่าคนที่อกหักกันนะ คนที่โดนกระทำมานะ
พี่ ใครจะมาเบิ่งเจ้าให้เจ้ามาเบิ่งมุมนี้
มาหายากเลยเนี่ย
ให้เจ้ามาเบิ่งในมุมนี้ คอยมันเหมือนยุโรปอย่างในบัว เจ้าหู้เจ้าคิดว่าเจ้าของอยู่ไสตอนนี้
อยู่นอกโลก อยู่นอกโลกตอนนี้เขาอยู่นอกโลกแล้วเนี่ย
คือว่าโลกโลก นี่ว่า พี่มายืนพี่ หันหน้ามาด้วย เอามารู้สึกจากไหนตอนนี้
รู้สึกว่าอยู่นอกโลกพี่น้อง บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
ถ้าเขาบอกเจ้าว่าบ้านนอกไอ้เจ้าว่ารับได้อยู่ที่
รับได้รับได้
เนาะ
ขอบคุณ
เป็นยังคือว่ารับได้
อ้าว ข้อยเป็นคนบ้านนอกบ้านนาเกิดมาก็
อ๋อ อันนี้เจ้าคิดว่า อยู่ยุโรปบ่ คือยุโรปบ่เห็นในโทรทัศน์บ่
อ๋อ
เห็นบ่ในทีวีโทรทัศน์บ้านเฮา
เห็นแบบ อยู่นอกอะนะ อยู่นอกน่ะบ่
เคยคิดว่าครั้งหนึ่งสิได้มาเบิ่ง บรรยากาศแบบนี้
บ่เคยเลยครับเจ้าบ่พามาก็ บ่ได้มา
บ่เคยคิดเลยว่าสิได้มา
แม่น
เห็นแต่เขาลงโซเชียลบ่ในโซเชียลเห็นอยู่บ่เห็นยัง ในโซเชียลก็ยังบ่ทันเห็นซ้ำ
เห็นก็มันบ่คือเรามาย่างแม่นบ่ล่ะเราบ่คือเรามาย่างตัวจริงว่ามันสิเป็นจั่งใดจั่งใดอะนะ
อ๋อ ประทับใจบ่
แม่นประทับใจเลย อุ่นใจนะม่วนมีความสุขในมุมในใจอะนะ
คืออยากสั่นๆแล้วป่ะพี่
ฮะ
มาพี่ ให้เขาจะถ่ายรูปกัน
ถ่ายนำบ่ได้บ่ <laughs> ถ่ายนำบ่ได้บ่ถ่ายนำบ่ได้บ่
นี่อยู่มุมนี่แหละยืนอยู่นี่แหละเจ้า มายืนอยู่นี่แหละบ่นี่ ยืนอยู่นี่
ว่า คนลาว ก็คือคนลาว
บ่รู้แล้วค่อยบ่รู้กันแต่ว่าคอยบอกเลยว่าถ้าไผมาจุดนี้บอกเลยว่ามันสุดยอดอีหลี นะ เพราะว่ายังมันบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
สุดยอดเลยแบบ
นี่แหละครับผมทุกคนอันนี้คือหนุ่มลาว
หนุ่มลาวเคยเข้าเมืองอยู่เนาะ
ครั้งแรกบ่เข้ากรุงเทพนี่
ครั้งแรกที่มาย่างแบบนี้มันก็เป็นครั้งแรกนี่นะ
ครั้งแรกของเจ้าเลยบ่
แม่น
บ่เคยมาย่าง คือคล้ายๆยุโรปแบบนี้บ่เคยมาเลย
บ่เคยบ่เคย มีแต่ฮะย่างลิ้นแถวสะพานของสะพาน
คือเจ้าเคยอยู่แต่สะพานพุทธ
แม่น
แต่ว่าจุดแบบนี้อากาศที่แบบนี้บ่เคยได้มาเห็น
แม่นๆ
ห้างใหญ่ๆดังๆนี่เพิ่งเปิดนะบ่าวะ
อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จ
อันนี้เพิ่งเปิดไปนะนี่จะมายืนอยู่นี่มาวะ นี่ยืนอยู่นี่ อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะบ่าวะ
เพิ่งสร้างเสร็จนี่ได้กี่ปีแล้ว
สิถึงปียัง เดือนหนึ่งเอาเดือนเดียวเองเดือนหนึ่ง
บ่ได้เปิดนะเดือนหนึ่งบ่แต่สร้างเสร็จนั่นจักปีเพื่อแล้ว
เพื่อแล้วเขาบูรู้เหมือนกันแล้ว แต่ว่าเพิ่งเขาเปิดให้คนหลับส้มนี่แค่เดือนเดียวเองนี่ เจ้าอาจจะเป็นคน หนึ่งคนในล้านอยู่ในหันก็เป็นได้
ยังหนึ่งคนในล้านแบบใด
หนึ่งในล้านก็เอาคนมันเข้ามาเป็นล้านเลยพัฒเปิดวะเนี่ย เจ้าอาจจะเป็นหนึ่งในหันก็ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อย่างน้อยเจ้าก็ได้เห็นเอา เจ้าคิดตีล่ะว่า สะออนบ่ว่าเขามาซึกสะออนบ่คือเบิ่งคักแท้ล่ะ สะออนเนาะ
นอน
เขาเจ้าเห็นได้ยังไงจะเบิ่งนี่ล่ะ มันไดแบบไกวกันไปไกวกันมาเลย
แต่ว่าของห้างของหยังขายนี่แพงบ่บ่าวแนว
มันก็สมราคาแหล้วเนาะห้างคนห้างดังเนาะเจ้าก็ได้ ราคามันก็อาจจะมีแพงแน่แหละบอกว่า
สุดยอดมากเลย
นี่นะครับทุกคนเขาไม่เคยเข้าห้างนะครับ
บ่เคยเข้าพี่น้องเอ้ยนี่แหละบ่เคยเข้า
ห้างดังๆในบ่เคยเข้า แต่อาจทำโตบ่ถึงเนาะ
แม่น่าทำโตบ่ถูก
อาจจะแบบทำโตบ่ค่อยถึงปานใดนะทุกคนกะบ่ว่ากันเนาะ
บ่ว่ากัน
บางคนกะจะว่าเอ้ยพวกบ้านนอกเข้ากรุง
แม่น
มันมีนะคนมาคอมเมนต์ข่อยบอก
คอมเมนต์แบบใด
ว่า พวกบ้านนอกพวกขายชาติก็มี เขาต้องชี้แจงสิเขาบ่ได้มาขายชาติ
แม่น
แต่เขามา หาเอาแฮงมาแลกเอาเงิน
แม่น
นะ ต้องชี้แจงสินะ
ยังมาขายชาติแบบ
มันบ่มีไผมาขายชาติหรอก
ไผสิมีไผ
สุดท้ายเขาก็กลับบ้านอยู่ดีแต่แค่เขาว่า แค่เขาคิดต่างกับคนนั่นก็คือมาหาเงินต่างประเทศซื่อๆเนาะ เบิ่งยังไงก็ล่ะผู้เสผู้สาวมากันหลายคืออย่างนี้มาพี่
สาวยัง
นี่ยืนนี่ อ๋อนี่
เจ้ายังให้ข้อยเห็นยังบ่แนว
นี่เสียหยังก็อยากจะเบิ่ง
ผู้แซ่บผู้สาวมา
เสียผู้สาวนี่แหละผู้สาวก็หลายหานี่ นี่นะครับทุกคน ลงเล่าก็ยืน
ยอดเลย น้องเอ้ยถ้าไผเหงาหงอยน่ะมานี่ก็ สบายใจเลย
อยากพาไผมาบ่วะ
ฮะ
เจ้าอยากพาไผมาอยู่บ่สักครั้งหนึ่ง
โอ้
อ่ะ เอ้าบ่ได้อยากพาไผมาบ่เห็นภาพบรรยากาศงามๆแบบนี้ รู้สึกจังได
โอ้ยขันตัวเองก็ยังมาบ่ถึงนี่แม่ง ยังสิไปเอาไผมา
ช่วงนี้ก็ยังพามาถึงเลยสิ
ขนาดตัวเองก็ยังมาบ่ถึงยังสิไปเอาลูกของเจ้ามาเป็นโทษเป็นหนี้อยู่
ข่อยก็ จุดไหนข่อยพามาแล้วเจ้าเนาะ
เออเจ้าบ่พามาข้อยก็บ่เห็นแบบนี้ฉันเว้าแนว
นี่นะทุกคน หลังจากเมื่อนั้นนี่ข่อยพาเราไปหลินไปเที่ยวเนาะพาขึ้นนั่งเรือชมบรรยากาศ
แม่น แม่น
จากเมื่อนั้นมาเราอ่ะให้ข่อยพอพามากรุงเทพแน่เราอ่ะเราอยากเห็นประเทศไทยเห็นเมืองกรุงเทพ
แม่น
เพราะว่าเราอยากเล่าเรื่องเล่านี่
แม่น
มีคนมาถาม
แม่น
เวลากลับบ้านไปนี่
แม่น
เราก็สิได้บอกเขาถือว่าเอ้ยจุดนี้เป็นอย่างซี่การใช้รถเป็นอย่างซี่นะการขึ้นรถกันล้างของกรุงเทพเป็นอย่างซี่นะ
แม่น
เพื่อจะให้คนเหล่านั้นเนี่ย เวลามาเฮ็ดเวียกอยู่บางไทยหรือมาอยู่ประเทศไทยนี่จะ
แม่น
ได้บ่ถูกหลอกง่ายๆ
แม่น
นะบอกว่า ผู้สาวก็หลายเด้บอกว่า
หลาย
เนาะ เอาเรื่องคือกันเด้
งาม สาวลาวบ่
<laughs> ฮะ
สาวลาว
ถามมาสิล่ะ ว่าก็บ่รู้กันเลย
ใครจะไปกล้าถามนะ
ฮะ
ใครจะไปกล้า
เคยบอกนะเพิ่งเปิดโตไปนี่บอกเลยว่า คนเข่านี่ค่อนข้างที่จะร้ายแห้งนะหานี่
แม่น
คอยมาเข่าเป็นมือเปิดโตวันที่ประมาณสัก 3-4 มื้อคอยจะค่อยมาเข่านะ
จักเดือนแล้ว
ประมาณเดือนนึงยังเขาเปิด
เปิดนี่
แต่คอยมาประมาณมื้อวันที่ 3ที่ 4แน่คอยมาครั้งหนึ่งก็คือมาตั้งแต่ช่วงที่มันเปิดโตแรกๆนะ
เจ้ามาครั้งหนึ่งแล้ว อ๋อเป็นไง จิตใจมาพ่อครั้งแรก
คนโอ้โหคอยบอกเลยว่า
คือคอยอยู่บ่
คอยตกใจอ่ะ ข้อยบอกแล้วว่าข้อยตกใจ กับภาพบรรยากาศที่มันเห็นบอกเลยว่าอึ้งนะคือเจ้าตอนนี้แหละเฮ็ดหยังบ่ถือแบบ
แม่น
มันงามอะนะใช่ครับว่ามันงามเกินอะนะว่า
เจ้าทีมคอยอยู่นี่นะไปใช้บ่เป็นเลย
ฮะ
ถ้าเจ้าทีมคอยอยู่นี่นะไปใช้บ่เป็นเลยบ่
คือว่าเนี่ยนะ
มันสิไปทางไหนล่ะมันบ่เคย <laughs> บ่จักทางไปไปทางไหนล่ะสิไปย่างแบบใดล่ะ
ก็คือบ่จักเลยนะบ่จักทางเลยเนาะ
บ่จักทางเลย คนหลายเนาะพี่น้องเนาะคนไทยคนลาวจีนแล้วก็ฝรั่งมีเบิดยุโรป
สิบ่รู้บ่
โอ้ยบ่แนวเอ้ย
คือแต่ยอดเด้อว่า
ความเอา
มันคือด่วนๆเจ้าว่าบ่อย่าไปสั่นเล็กไร
พูดได้ป่ะเนี่ย อย่าไปอิงได้อีก
ก็นั่นแหละเขายังไหวเขายังบอกเจ้า
ว่าเป็นโทษเป็นหนี้อยู่ไหน
แต่ออนซ่อนเนาะว่าเนาะ ออนซ่อนหักเนาะ
ชอบนะครับ มีแบบนี้นะรวยได้นะบ่าวแนวเนาะ
นี่นะครับ
มีแบบนี้นะรวย
กูรู้แล้วจะเอาเบิ้งเอาคนหลายปานใดสัตว์ คนแตกสวดๆปานแมงเม่าเลย นี่นะครับทุกคน หนุ่มลาวนะมาครั้งแรกในชีวิต
หนุ่มลาวครั้งแรกในชีวิต
แล้วก็เข้าเมืองกรุงครั้งแรกเหมือนกัน
นี่แหละ แมนเข้าเมืองกรุงครั้งแรกเหมือนกัน มากรุงเทพแต่บ่ได้เข้าในเมือง นานๆเข้าไปก็บ่ได้ย่างแบบนี้เดินแบบนี้นะ ก็เลยมาเห็นก็สุดยอดเลย
เคยคิดบ่ว่าครั้งหนึ่งตัวเองที่ได้มาแบบนี้
บ่เคยเลย เขาเจ้าบ่พามาข้อยก็บ่ไปบ่เป็น เว้าความจริงเลยบ่แนว
ถ้าคอยบ่พามานะคือ บ่รู้จักทางมาเลยนะ
แม่น
ขึ้นรถไฟมื้อนั้นก็ยังบ่เป็นเนาะ
แม่น
รถไฟมันก็ต้นสั้นเนาะบ่ว่าเนาะ
แม่นสั้นเลย บ่เคยนั่งรถแบบนี้ได้มันสั้นแบบนี้
ไม่ได้คือว่าวินหัวมื้อนะ
มีหัวแล้วมื้อนั้นน่ะ
ขึ้นรถไฟคือว่าวินหัว นะทุกคนก็ลองไปเบิ่งคลิปเก่าๆของเพิ่นได้นะ
แม่นคลิปเก่าๆข่อยเด้อ
ของหนุ่มลาวได้นะว่าเป็นจังไดคลิปเพิ่นเก่าๆนะ เพราะว่าเพิ่นมันเป็นครั้งแรกของเพิ่นที่ว่าได้มาเห็นบรรยากาศที่ว่าบ่เคยเห็น นะบรรยากาศที่บอกได้เลยว่า ความสวยงามนี่หลักล้านจริงๆนะอันนี้บ่ได้ตัวแล้วก็ให้ทุกคนชมบรรยากาศไปพร้อมกันนี่แหละทุกคนโอ้โห
แม่น
บอกได้เลยว่า ที่สุดของที่สุดจริงๆนะครับทุกคนเอาคลิปนี้กับประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาเพิ่นขึ้นไปชม
เดี๋ยวรอดูอีกคลิปหน้าเนาะ
เดี๋ยวเพิ่ง EP ต่อไปว่าวันนี้เนี่ยจะพาเพิ่นขึ้นไป
แม่น
ไอ้สวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยเชื่อบ่
บ่เชื่อ
ยังบ่เชื่อแม่นบ่
บ่เชื่อ
แต่บัดนี้เชื่อบ่ว่ามันมีห่างที่คล้ายๆเหมือนยุโรปนี่เชื่อแล้วเชื่อแล้วเนาะ
เชื่อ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 แล้ว
พอมาเห็นก็รู้สึกเชื่อเนาะ
มีหยังอันนะบ่าวแนว
ใส่
มันกินข้าวกินน้ำ
หุ่นยนต์นั่นน่ะ
เออมันกินข้าวกินน้ำได้อยู่
ไว้ มันจะได้กินข้าวกินน้ำมันกินแบตเตอรี่กินไฟตัว
ใส่มันไปหดสวนได้บ่
ได้แล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะวาวา
บ่ใส่มันไปหดสวนได้บ่
ได้ เพราะว่าอนาคตนี่ มันจะใช้ตัวนี้นะแทนคนเฮานะ พอเทคโนโลยีมันล้ำหนาหลายปัจจุบันเนี่ย นะวาวานะ
สมมุติว่าคือว่าเจ้าสีขาวอยู่บ้านแม่นบ่
แม่น
ตะกี้ใส่มันไปสีขาวแทนเจ้าได้
ได้
ได้
อนาคตจะได้
ได้บ่
แม่นอนาคตก็คือจะใช้เทคโนโลยี แทนคน นะวาวานะ เอาทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะพาปะว่าขึ้นไปเบิ่งอีกสวนเนาะเป็นสวน ดุสิตเซ็นทรัลปาร์ค
ดุสิตเซ็นทรัล
ปาร์ค
ปาร์ค
แม่นเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยตอนนี้เป็นสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดนะปะวานะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ขอกล่าวว่าสบายดีปะวาสบายดีสวัสดีครับ